Only at HomePro.
ที่โกยเก็บใบไม้มือจับ SPRING อุปกรณ์ตัวช่วยสำหรับการทำงานสวน งานเกษตร ที่โกยสามารถคีบจับใบไม้แห้ง สิ่งปฏิกูล ส่วนผสมต่างๆที่จำเป็นในการทำงานสวน งานเกษตร การใช้งานเพียงแค่สอดมือจับเข้าไปในที่โกยแต่ละข้าง แล้วใช้คีบ หรือโกยตามแต่วัตถุประสงค์การใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะทำปุ๋ยหมัก หรือทำดินเพาะปลูก ผลิตจากพลาสติกคุณภาพ มีน้ำหนักเบา ใช้งานง่าย ล้างทำความสะอาดได้ ไม่เกิดคราบสกปรกสะสม ช่องเกี่ยวตะขอ หรือสกรูที่ด้านบน แขวนจัดเก็บได้ หาซื้อได้แล้วที่ HomePro ออนไลน์ HomePro Application และ Store HomePro